ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຍາມແລງໆເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາຫາກະກັບມາຈາກຕະຫຼາດ 700 ໄຮ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຈອນນີ້ໄປຖ່າຍຄລິບໃນຊ່ອງຈອນນີ້ບາຍເກີນພີ່ນ້ອງ.
3,700 ไร่
ແລ້ວກະໄດ້ຊື້ທຸລຽນມາເນາະພີ່ນ້ອງ 300 เท่าไหร่คะ จำไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้ 360 ปะ
300 ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ 60-70 ບາດນີ້ແຫຼະ. ເຮົາບອກວ່າເຮົາຊິເອົາມາແກະເອງ ແຕ່ວ່າເຮົາບອກແມ່ຄ້າວ່າແກະพรุ่งนี้ได้ไหม ແຕ່ວ່າພໍມາເບິ່ງແທ້ໆ ມັນເປັນແບບບວມໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນເລະເກີນຫັ້ນນະ ຖ້າມື້ອື່ນນະ ບວມເປັນບວມ. ເບິ່ງຊິລອງເຄາະ ບວມເນາະ.
ไม่บวม มันนิ่ม มันบุบุบุ
ເຮົາກໍເລີຍຊິປອກພີ່ນ້ອງ.
ผมก็เลยบอกให้ปีใหม่แกะเลย แกะเลย
ຢາກແກະມາດົນລະພີ່ນ້ອງ ທຸລຽນ.
เฮ้ย เป็นนี่หว่า
ອຸ້ຍ ຖືກເນື້ອມັນແຫຼະ ຖືກເນື້ອທຸລຽນລະ. ເຮີ້ຍ ເປັນເນາະ. ມາໄທໄດ້ກິນທຸລຽນ ຄິດຮອດຄົນຢູ່ບ້ານແຮງໆພີ່ນ້ອງ ເວລາໄດ້ກິນຂອງແຊບໆ.
คนอยู่บ้าน คนอยู่บ้าน เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะเอาไปฝาก
ໂອ້ຍ ປາດຖືກເນື້ອມັນແລ້ວ.
ใส่ลังไปอย่างดีเลยเนาะ ปีใหม่เนาะ
ຄ່ະ. ປານນະວ່າຊິປະຢັດເງິນພີ່ນ້ອງ ແບບກິນທຸລຽນ. ແຕ່ວ່າມີດມັນເຂົ້າ ມັນຈັ່ງປາດໄດ້ ແຕ່ວ່າປາດຖືກແຕ່ຊີ້ນໝາກທຸລຽນ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງລະ ປາດໂດນເນື້ອທຸລຽນ. ມີດເຂົ້າອີ່ຫຼີອະເນາະ ຕ້ອງລະວັງມືພີ່ນ້ອງ.
ສຸກພໍດີກິນໄດ໋ນີ້ ພໍດີກິນສຳລັບຂ້ອຍ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າພີ່ຈອນນີ້ແບບວ່າຊິມັກຢູ່ບໍ່.
<laughs> พี่พอดีทั้งนั้นแหละ ขอให้เป็นทุเรียนอะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ เสียวเด้อ เฮ้ย ปีใหม่ ระวังมือ <laughs> เฮ้ย แกะเป็นนะเนี่ย ไหนละ
นิ่มเกิน
โอ้โห นิ่มแล้วแม่ค้า ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็
เละ
ตอนแรกที่เขาเคาะทุเรียนอะ พี่ว่าเขาฟังกันยังไง มันเคาะมันก็เสียงเดียวกันหมด แต่ทำไปทำมา พอได้ยิน พอไปซื้อบ่อยๆ เข้า พี่เริ่มจะฟังรู้แล้วนะ ถ้ามันเสียงออกบุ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 อะ แสดงว่ามันนิ่ม
ใช่ค่ะ ເອີຍ ໝາກທຸລຽນໜ່ວຍນີ້ຖືວ່າແກະງ່າຍພີ່ນ້ອງ. พี่ว่าระหว่างที่เราซื้อที่เขาแกะแล้วกับซื้อมาแกะเอง อันไหนแบบโอเคกว่ากัน
ที่เขาแกะแล้วเราก็เห็นไง เราเห็นหมดทุกยวงเลยว่ามันเป็นยังไง บางลูกเราซื้อมาแกะเองอะ มันก็บางยวงมันก็สุกไม่เท่ากันนะ
อ๋อ พูนี้ใหญ่มาก อุ้ย แต่แบบสำหรับปีใหม่ คิดว่าปีใหม่มักทุเรียนแบบเละๆ แบบนี้ แบบสุกๆ ที่แบบนิ่มๆ แน่ນະພີ່ນ້ອງ.
ตากล้องจะไม่ไหวแล้ว น้ำลายยืด
ຄິດຢາກປອກທຸລຽນມາຫຼາຍມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຊື້ມາ ວ່າຊິປະໄວ້ປອກມື້ອື່ນຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າ
เฮ้ย ถือว่าเป็นเลยนะ
ก่อน
แต่โดนเนื้อนิดนึง โอ้
300. แต่ปีใหม่สิกินไขมันขอบๆ นี้ พี่เคยกินไหม อร่อยมาก
เหรอ
ค่ะ มา กินกันเลย
ลุย
ມາພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາແກະແລ້ວ ປີໃໝ່ຄວນກິນອັນໄຫນ? ອັນນີ້ເນາະ.
กินเลย อันไหนก็กิน
ตากล้องไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
เม็ดในน้อยๆ ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະທຸລຽນທີ່ຂ້ອຍມັກທີ່ສຸດ. อร่อยมาก ຖືວ່າການປອກທຸລຽນມື້ນີ້ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ไม่ได้ยากจนเกินไป ເນື້ອແບບນີ້ແຫຼະ ແຊບເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນບໍ່ມັກກໍອາດຊິຄິດວ່າມັນເລະໆໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ฉันอยากจะกินสักพลูได้ไหม ขอฉันสักพลูได้ไหม
ขอบคุณพี่จอนนี่ที่เลี้ยง วันหน้าเดี๋ยวปีใหม่เลี้ยงคืนนะ มา พี่กินเลย
โอเค
สวัสดีค่ะ
สบายดี สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล มาทุกคน ชิมทุเรียนฝีมือปีใหม่ปอก ทุเรียนอะไรเค็มๆ อ่ะ นิ่ม แม่ค้าบอกพรุ่งนี้พอดี พรุ่งนี้พอดีกิน โอ้โห
สำหรับ
ถ้าพรุ่งนี้นิ่ม
สำหรับพี่อะนิ่มเหรอคะ หรือว่า
วันนี้ก็นิ่มแล้ว ถ้าพรุ่งนี้นะ นิ่มจัด
ค่ะ โลละ 140 เนาะ 140 หรือ 149
ช่วงนี้หน้าทุเรียนแล้วไง ถูกๆ มีเยอะเนาะ
แม่น โลละ 120 ก็มีเนาะ
โลละ 100 ก็มี ชะนี
ชะนีจะถูก อันนี้มันเป็นทุเรียนหมอนทองเนาะพี่น้อง ຄິດຮອດພໍ່ຄິດຮອດແມ່ເດ້ ໄດ້ກິນຂອງແຊບ.
เอาไว้หนุนนะ หมอน โอเคอยู่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุเรียน มีห้าลูกก็กินหมดห้าลูก
<laughs> พี่กินหมดไหมในถ้วย
เนี่ย โอ้ สบาย แต่พี่ไม่กินหมด ไว้ให้ปีใหม่กิน เพราะว่าปีใหม่ยังไม่อ้วน พี่อ้วนแล้ว
ค่ะ
กินดิ
ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ໆມັນນະພີ່ນ້ອງ.
อันนี้เปิ้ลเลย
ຢູ່ຫ້ອງເຊົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນ້ອຍໆ ກະບໍ່ນ້ອຍແຮງໃດ ກະໂອເຄເນາະ.
บ๊อบบี้เอ้ย ถ้าบ๊อบบี้ดูคลิปนี้ อีกไม่กี่อาทิตย์หรอก เดี๋ยวพี่ไปลาว เดี๋ยวพี่จัดไปให้ ได้กินแน่ ทุเรียนระยองของแท้
อร่อยเนาะ มา
นี่พวกนี้อร่อย ครับ
ขอบคุณค่ะ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ວານນີ້. ດຽວມື້ອື່ນຊິລົງຄລິບເນາະ. พี่จอนนี่ถ่ายได้กี่คลิปแล้วคะช่องพี่
สอง
แต่วันนี้พี่ถ่ายไว้สองคลิปเนาะ ມື້ອື່ນເນາະ.
คลิปเดียว
สอง
เออ สอง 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 ก็เป็นห้า
ກໍເປັນຫ້າຄລິບເນາະ. ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າຊ່ອງພີ່ຈອນນີ້ໄປໄດ້ດີເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບມີຄົນຕິດຕາມນະ ແລ້ວກໍມີຄົນເບິ່ງດີ.
ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กัน
ດຽວເກັບກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເກັບເປືອກທຸລຽນກ່ອນເນາະ ເອົາອອກໄປຖິ້ມ ກິນໃນຫ້ອງມັນອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເໝັນຫ້ອງ. ແລ້ວກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກະບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມາປອກທຸລຽນກິນຊື່ໆເນາະ ວ່າຊິປະໄປປອກຖ່າຍຄລິບມື້ອື່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາຢ້ານມັນເລະເນາະ ກໍເລີຍປອກເລີຍມື້ນີ້ເນາະ ກໍເລີຍປອກເລີຍກິນເລີຍຊະ. ແລ້ວກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວເອົາໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ້. ບາຍບາຍ.